ฮัลโหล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 กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง Kawayaz วันนี้นะครับเราไม่มีอะไรมากนะ เรามาเปิดบล็อกกันอีกแล้วนะครับ ดูจากยอดวิวที่เป็นเป็นของตัว YouTube เนาะที่เป็นเป็น Master Duel ไม่ค่อยดีเลยเนาะช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่า deck มันเดิมๆอยู่เนาะแต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเป็นเปิดบล็อกนี่ไว้ใจเราแน่นอน คุณผู้ชมจะได้ชมแบบว่าความเกลือความอะไรแน่นอนนะเป็นเป็น deck อะไรไม่ได้นะครับ กับสิ่งที่ค่อนข้างร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ Deck Build ล่าสุดนะครับผม แต่ก็อย่างไรก็ตามนะ อย่างไรก็ดีเนาะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันเนาะเรามาย้อนความทรงจำดีกว่า
เป็นอะไรนะ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย <laughs> ลิ้นเริ่มเปรี้ยพันกันนะครับ เรามาย้อนความทรงจำกันดีกว่าว่า Deck Build ตั้งแต่ของ yugioh เนี่ยที่ออกมาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ Deck Build เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Deck Build Pack เนี่ยก็คือจะเป็น product พิเศษที่ออกมาประมาณปีปีหนึ่งอ่ะประมาณ สอง ครั้งถึง สาม ครั้งนะครับ บางปีมี หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ Deck Build เนี่ยมันจะเป็น introduce แบบว่า สาม ธีมหลัก สาม ธีมใหม่นะ ที่ไม่ได้รวมกับธีมที่อยู่ใน booster หลักนะ แต่อาจจะมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่รวมนะ มันจะเป็นแบบเป็นธีมใหม่มาเลย ยกเว้น อันแรกนะครับ ก็จะเป็น ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะเป็นธีมแรกที่ชื่อว่า Deck Build Spirit Warrior ฟังจากชื่อคุณคุณไหมใครทันบ้างหรือเปล่านะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ กับ deck ที่เป็น Six Sam นะครับ แล้วก็ Withering แล้วก็ Mousketeer นะ ซึ่งในหมดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย Six Sam เนี่ยเคยออกมาเป็นในส่วนของ Box Storm of Ragnarok แล้วนะครับ บล็อกสีแดงๆนะ ที่เป็นหน้าเป็นโอดินนะ ยุคพวกยุคแบบไฟดีเลยเนาะค่อนข้างนานเลยนะครับ ออกมาเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นบล็อกแรกเลยของ Deck Build นะครับ แล้วซึ่งในบล็อกบล็อก Deck Build เนี่ยมันก็จะรวมทั้งหมด สามธีมเนาะ ซึ่งหลักๆเนี่ยคุณอามิเขาคงมองเห็นแล้วแหละว่า สามธีมเนี่ยอย่างน้อย deck หนึ่งอันนะมันต้องมีตัวผู้หญิงแล้วกัน เรียกว่าเป็น deck ผู้หญิง หนึ่ง deck นะ แล้วก็ deck อื่นๆอีก สอง deck นะครับ เพื่อที่จะมาชูโรงในการขาย deck ได้เนาะ ตามมาปี สองพันสิบแปด ครับ Dark Saver นะครับผม ก็จะมีในส่วนของ Vampire f e r h i แล้วก็ที่ดังไปเลยแล้วก็เป็น meta ยาวๆไปเลยนะครับกับเดบิวต์เลยกับน้อง เลนะครับ กับ deck Sky Striker นะครับผม เป็น meta ที่ค่อนข้างที่ อยู่นานนะ ปัจจุบันก็ยังมีคนเล่นอยู่มีของเสริมมาเรื่อยๆนะครับผม ส่วนในปีเดียวกันนะครับ กล่องถัดไปครับ Hidden Summon นะ ปี สองพันสิบแปด เช่นกันนะครับ จะเป็นในส่วนของ deck เนปติสนะ จะเป็น deck พิธีกรรม แล้วก็จะมีเป็นพวกนกพิธีกรรมนกไฟอะไรอย่างเงี้ย แพงคิดนะ meta เหมือนกันนะแพงคิดนะครับ แล้วก็มายาคาชินะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีหนึ่งธีมเนี่ยที่เป็น ผู้หญิงนะ แต่ว่าปีสองพันสิบแปดไอ้บล็อกเนี่ย อันไหนคือเป็นผู้หญิงก่อน คือเป็นหน้าตัวตัวประหลาดหรือว่ามายาคาชิ ยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ตามมาเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ขออนุญาตข้ามไปเพราะว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ Mystic Fighter นะครับ หลักๆเลยนะของบล็อกเนี่ย Dragon Maid อยู่แล้วนะครับ Dragon Maid Math Mech ก็เป็น meta เช่นกันเนาะ Math Mech Black Mage นะครับผม แล้วก็ตามมาติดๆครับ ปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวจะมี สามบล็อกนะ ครั้งที่ สอง ที่ออกมาจะเป็นบล็อก Secret Slayer ครับผม เป็นบล็อกนี้เลยนะ ธีมหลักๆนะครับ เป็น ผู้หญิงแน่นอน ลิกะนะ deck พืชนะครับ สาวก deck พืชยังไงครับต้องเคยเล่นลิกะลำกันเละเทะเลยนะครับเอลดิชครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของอาบันไทอาดามันไทนะครับ เป็น deck เปิด top deck นะ เพื่อที่จะสเปรย์กันรัวๆมัน deck คล้ายๆแบบขุดขุดขุดนะครับผม ปี สองพันยี่สิบ ครับ เหมือนเดิมมาอีกนะครับ ปีนี้เป็นปีฮอตปีปีฮิตนะครับ กับบล็อกที่มีชื่อว่า Genesis Impact นะครับผมจะมีในส่วนของ Evil Twin นะครับ แล้วก็ Marquitas นะครับ แล้วก็เป็น Drytron นะ จะเห็นได้ว่า meta ก็มีของ Evil Twin นะ แล้วก็ Drytron ก็ค่อนข้างเป็น meta อยู่ช่วงหนึ่งที่เอาไปเล่นกับพวกบอลแสงอะไรเงี้ย เอาไปแบบยืนใน gate รัวๆนะครับผม แล้วก็ Eldlich เนี่ยก็ของครั้งที่แล้วเนาะบล็อกที่แล้วไปอะ Eldlich ออะไรมันไทยก็ค่อนข้างเก่งเลยเนาะ จะเห็นได้ว่าบล็อก deck Build เนี่ย ไม่ว่าจะออกมากี่ยุคกี่สมัยครับ จะค่อนข้างเป็น deck ที่เป็นเมค่อนข้างเป็นอ่าเขาเรียกอะไร potential จะเป็น meta แล้วก็ค่อนข้างเก่งในตัวมันเองเลยนะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Ancient Guardian นะครับ deck อะไรเอ่ย โดเรมีคอร์ดนะ แล้วก็ deck หมีอวกาศแล้วก็ deck งู อันนี้จะค่อนข้างเงียบหน่อยเนาะ แล้วก็ออกปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะออกมาบล็อกเดียว แล้วก็หายไปเลยนะครับ แล้วก็ไอ้สามธีมนั้นนะจะเป็นธีมที่ไม่ค่อยเก่งด้วยเท่าไหร่เลยนะ แล้วก็ธีมถัดมาครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับฮอตฮิตเลยครับ deck นี้กับบล็อกที่มีชื่อว่า Grand Creator นะครับ Grand Creator หลักๆ เด่นๆเลยนะครับ Exosister ปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่นะครับ เป็น waifu ของใครหลายๆคนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Playmat แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆของ deck เนี่ยมาเสริมมากมายนะครับ นอกจาก Exosister เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Adventure Token หรือว่า Brave Token นะครับ เคยเป็น Engine ที่ค่อนข้างเก่งมากๆ จนกระทั่ง Griffon โดนแบนไปนะครับ เพราะยืนใน gate เก่งเหลือเกินนะครับ แล้วก็เอามาผสมกันอย่างเช่น Brave Token ผสมกับแพงคิดอันเนี้ยก็ค่อนข้างเก่งเลย แล้วก็ Brave แล้วช่วงนั้นก็อาจจะเป็น meta ที่เป็น Adventure Token เนาะก็คือ Brave Token แหละผสมกับ deck อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น deck Synchro ที่เป็นมังกรนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น deck Phantom Knight นะก็ค่อนข้างเก่งเช่นกันนะครับผม อีก deck หนึ่งที่พูดถึงไม่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ deck Punk เช่นกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่า สอง deck แรกเนาะจะเห็นได้ว่าปี สองพันยี่สิบสอง บล็อก Grand Creator เนี่ยจะมีของเล่นค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ออกมา สามบล็อกเช่นกันเนาะบล็อกที่ สอง ออกมาครับ Tactical Master ครับ เชื่อได้ว่าเป็นคนเป็นบล็อกที่หลาย ๆ คนถูกใจถูกอกถูกใจตายกันไปเป็นแถบๆนะครับ กับแม่เงิน Labyrinth นะครับผม ตามมาก็ด้วย Runick แล้วก็ อีก deck หนึ่งจำไม่ได้มันคือ deck อะไรแต่หลัก ๆ เนี่ยผมว่า Labyrinth กับ Runick เนี่ย ก็คือเป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นได้ถึงปัจจุบัน Runick ก็ยังเป็น meta ถึงปัจจุบันนี้นะครับ Runick ก็คือยิ่งกลับมาแล้วนะครับ ส่วน Labyrinth ก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับผมก็จะมีพวกกับดักเสริมมาช่วยให้เล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็อ่าถัดมาครับจะเป็น Amazing Defender นะตามมาเลย อันนี้ก็คือ meta เช่นกันนะครับ ก็คือเป็น deck มิคังโกะนะจากชื่อก็คือ อาร์ แปด นะดับเพลิงแล้วก็มาผสมกับ Select R ปัจจุบันก็ยังเป็น meta อยู่นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ปี สองพันยี่สิบสาม เอ๊ะหรือปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าที่แข่งไปเนาะเช่นกันเหมือนกันที่เป็นเป็น deck ดับเพลิงนะครับ แล้วก็อีก deck หนึ่งเลย deck หมาแมวเทลเล่นะครับบล็อกนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะปี สองพันยี่สิบสอง ครับจะตั้งแต่ไล่เรามาเนี่ยทุกทุก deck ทุกธีมเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเล่นได้หมดแล้วก็เป็น meta ทั้งหมดนะครับถามถึงความคุ้มค่าในการซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจะค่อนข้างหรือว่าใครมองหา deck ใหม่ๆอยู่แนะนำสำหรับ deck build นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีครับแล้วส่วนอัตราการออกหรือว่าเป็น deck ของธีมแต่ละธีมเนี่ย ส่วนตัวแรกๆอาจจะออกมาแพงหน่อยแต่หลังๆแบบกลางๆหน่อยให้เขาหายเหินเนี่ยอาจจะไม่แพงมากแล้วก็ค่อนข้างเล่นได้หลากหลายและเล่นได้เรื่อยๆนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ครับ Y Survival นะครับกับ deck ที่เป็น meta อยู่ช่วงหนึ่งกับ Van Van Griso นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่า Van Griso เนี่ยมันเป็น deck ที่ค่อนข้าง control เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ความความนิยมสักเท่าไหร่เนาะเพราะปกติแล้วคนเราเราอยากเล่นแบบลำนานๆนะแต่ Van Griso ก็มีลำบ้างนิดหน่อยแต่ว่าหลักๆแล้วเป็น deck control เนาะมือค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ deck ทำอาหารครับแล้วก็เป็น deck ไดโนเสาร์เนาะไม่ค่อยมีตัวไหนโดดเด่นเนาะปี สองพันยี่สิบสามบล็อกนี้เช่นกันเนาะไม่มี ในส่วนของ waifu นะไม่มีของผู้หญิงเลยสัก deck นะครับก็จะมีของ สองพันสิบแปด กับ สองพันยี่สิบสาม นะที่ไม่มีผู้หญิงนะครับผมหรือว่ามีนะยังไงใครลองคอมเมนต์มาได้นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ครับอีกหนึ่งกล่องครับกับ William Smasher ครับ deck ที่ลังยังเป็น meta กำลังเป็น meta แล้วก็คิดว่าเป็น meta อยู่แป๊บหนึ่งนะครับก็เป็น deck Centurion นะครับถึงว่าไม่เป็น meta ก็ค่อนข้างเล่นสนุกเช่นกันนะครับมีของเสริมออกมาจากบล็อก booster หลักๆนะครับอ๋อลืมบอกไปไอ้พวกบล็อก deck build เนี่ยครับมันจะมีของ คือออกมามันถามว่าเล่นได้ส่วนหนึ่งแต่ถามว่าเก่งมากไหมมันก็ไม่ค่อยได้เก่งมากแล้วแต่บางธีมที่ออกมาแล้วก็สามารถเล่นได้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีของเสริมออกมาทำให้มันอัน deck ไหนที่มันไม่เก่งมากมันจะมีของเสริมออกมาทำให้เก่งขึ้นเช่น deck ดับเพลิงเนี่ยออกมาแรกๆเนี่ยเล่นแทบไม่ได้เลยนะครับแล้วมีส่วนของเวท Emergency ออกมาเป็นเวทเร็วความเร็วสูงเนาะแล้วไอ้ตัวที่เป็น move หนึ่งดาว move spell นะครับไอตัวที่คว่ำได้เนาะไอตัวนั้นนะตัวใหญ่แปดดาวครับออกมาเนี่ยสองใบเนี้ย impact มากๆทำให้เป็น meta ไปจนถึงปัจจุบันเลยเช่นกันนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าออกมาแล้วเล่นไม่ได้จะมีของเสริมให้นิดหน่อยนะครับแต่กรณี deck ไหนที่เล่นแล้วเก่งเลยเนี่ยอาจจะมีของเสริมไม่ได้ทำให้เก่งมากแต่อาจจะทำให้เสถียรขึ้นนะครับยังไงก็ค่อนข้างคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็ deck ถัดมาก็เป็น deck Centurion เนาะมีเมนโตอันนี้ก็เก่งเหมือนกันของเสริมออกมาแล้วสองสามบล็อกติดแล้วครับจนกระทั่งมันสามารถ พอจะเล่นได้แล้วก็ top ขึ้นไปในช่วงของมีติด tier บ้างนะครับบางครั้งก็ขึ้นมาเป็นแชมป์ได้เช่นกันเขาก็มีความเล่นให้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ deck ที่เป็นคล้ายๆ deck control ถึงว่าจะ deck ผู้หญิงก็ตามแต่ไม่ค่อยมีความนิยมเท่าไหร่ก็คือวานโมนิก้าเป็น deck scale เนาะแล้วก็เป็น deck คล้ายๆ deck control ห้ามนู่นห้ามนี่เนาะแต่ก็ค่อนข้างน่ารักเช่นกันแล้วก็ปีนี้เลยปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับกับ deck Crossover Breaker นะครับกับเจ้านี่เลยอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมมีสามธีมหลักๆนะครับก็คือ มาอลิสนะครับผมแล้วก็เป็น deck คล้ายๆ deck โปเกมอนเนี่ยไม่รู้ deck อะไร <laughs> มันเป็นมันเป็นธาตุไฟธาตุลมอ่ะธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินมั้งแล้วก็เป็นพิธีกรรมธาตุแสงตัวใหญ่ๆเป็นมังกรนะครับแล้วก็เป็น deck หุ่นยนต์นะครับผมจะสังเกตได้ว่าจะมี waifu หนึ่งคนเสมอหนึ่งธีมเสมอนะครับสำหรับ deck ตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าเล่นครับจำไม่ได้ว่าชื่อ deck อะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอเซออนเลไลซิออนประมาณนี้ครับผมก็สามธีมนี้ครับหลักๆเลย deck นี้ครับที่ เขาเรียกว่าอะไรโฟกัสดีกว่าเป็นเป็นโฟกัสหลักนะครับ ก็ deck อลิสเนาะเป็น deck Cyberse นะที่เล่น Move Zone เป็นหลักนะค่อนข้างเก่งเลยเพื่อเพื่อที่ว่า deck ของเขาอ่ะสามารถใส่เป็นรอยแยก ที่น่าเกลียดทุกคนไม่ชอบแน่นอนเนาะแล้วก็ deck นี้ไม่กลัวนะครับถ้ากรณีถ้าหงายหน้า move หงายยังไงก็ชอบแน่นอนครับจะมีเอฟเฟกที่สเปรย์ตัวเองจาก Move Zone ในการจ่าย life point ต่างๆนะครับธีมของ deck ก็เหมือนคล้ายๆเป็นพวก Multiware นะครับผมก็คือเป็น deck อลิสแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอลิสแต่ว่าตัวอลิสเป็นตัว A กับหัวนะแล้วก็ปกติก็คือ in Wonderland เนาะอันนี้ก็จะเป็น in the Underground Alice in Underground เป็น Multiware หรืออะไรในคอมพิวเตอร์ต่างๆชื่อของเขาแต่ละละครตัวตัวละครเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อของ multi อ่า spyware หรืออะไรต่างๆนะครับผมในคอมพิวเตอร์เนาะ อันนี้ยังไงใครรู้ก็คอมเมนต์เพิ่มมาได้นะสำหรับพวก Multiware นะครับส่วน deck ตัวนี้ก็จะเป็น deck เน้นอันนี้จะเป็น deck Link นะครับผมอันนี้ deck จะเน้นไปให้ Exceed นะครับผมเป็นเผ่า สายฟ้านะแต่เป็นธาตุไฟนะครับผมก็เป็น deck น้องหุ่นยนต์นะครับการเล่นก็ค่อนข้างเป็นแนว Exceed นะสแปมมอนสี่ดาวนะครับแต่ว่าถามว่าไปทำอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเล่นแล้วครับจะล็อก Exceed Rank สี่นะครับผม พูดมากละเปิดเลยดีกว่านะ ธีมหลักๆที่อยากได้เนี่ย เป็น
ที่อยากได้
ที่อยากได้นะมีเสริมใช่ไหมเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกเสียจากน้องอลิสนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นล็อต เจ เอ นะครับเปิดหนึ่งกล่องนะแต่ผมมาเปิดให้ดูแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสั่ง deck เนี่ยแยกมาให้แล้วยังไงเดี๋ยวจะเอามารีวิว combo คร่าวๆสำหรับการ์ดจริงให้ดูนะครับ
แสดงว่าอยากได้จริง
อยากได้จริงปกติ
สั่งแยกมาด้วย
ปกติแบบไม่ไอ้นี่นะไม่ไม่ซื้อนะไอ้พวกนี้ปกติจะเปิดแบบเปิดบล็อกอย่างเดียวแต่ตอนนี้จนไง <laughs> ก็เลยสั่งแยกละกันเปิดตั้นไม่ไหวนะจ๊ะเรามาดูให้ดูว่าหนึ่ง rate หนึ่งกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นล็อต เจ เอ นะซื้อได้ตาม Official Shop ทั่วไปนะใกล้บ้านร้านบ้านท่านใกล้ร้านบ้านท่านกันบ้านร้านท้ายใกล้ร้านบ้านท่าน <laughs> อะไรวะเนี่ยหนึ่งกล่องครับผมสิบห้าซองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าซองนะหนึ่งซองห้าใบนะครับเรามาดูกันว่าเราจะมีฟอยล์กี่ใบนะในในหนึ่งกล่องเนี่ยสามารถเปิดหนึ่งกล่องเล่นเลยได้ไหมส่วนใหญ่นะครับบอกได้เลยตามประสบการณ์ที่ผ่านมาเล่นไม่ได้นะครับเปิดขั้นต่ำเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณสาม สามซอง เอ้ยไม่ใช่สามซองสิสามกล่องนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิดมา ทีเดียวแล้วกันนะ จะได้แบบว่า ยาวๆกันไปนะครับ อันนี้อ่ะให้ดูก่อนห้าซองแรกนะ มีฟอยล์หรือเปล่า ตึง จะมีอ๋อหนึ่งกล่องนะครับ จะมีหนึ่งหนึ่งเคลือบนะครับ แต่ถ้าไม่มีเคลือบก็จะเป็นฟอยล์นะ แต่เรามาดูกันว่าเรามีฟอยล์กี่ใบนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นอลิสนะแต่เป็น A กับหัวแล้วเป็นตัว M นะครับผม อันนี้เป็นกับดักนะ ส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้อ่านนะ ยังไงขออนุญาตนะครับ ตัวนี้นะครับผมสวยมากๆนะ ได้ข่าวว่ามี Secret Rare ด้วยนะครับ จาก spoil ที่มี นะครับใน Secret Rare จะสวยมากๆนะครับผม มีน้อง โรลลี่วูฟนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อะไรวูฟวูฟสักอย่างเป็นของ deck Thunder Dragon มาก่อนนะครับ รอยแยกนะครับผม ใบน่าเกลียดนะ น่าเกลียดน่ากลัว รอยแยกต่างมิติ รอยฉีกต่างมิติ หรือว่า deck สมัยยุคผม เรียกว่าช่องคลอด อุ้ยจะโดนอะไรปะเนี่ย จะบินปะเนี่ย เออ แปลกๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกเคลือบไปนะ แยกเคลือบแบบนี้ ครับ การ์ดประมาณเส้นจู้นะครับ นี่ครับจะเป็น deck ที่อย่างที่บอกก็คือเป็น deck พิธีกรรมนะครับผม นี่ครับอริสนะ สวยนะ คือถึงกับซื้อแยกกับปกติ deck build ผมจะไม่ค่อยได้ได้เล่นสักเท่าไหร่อาจจะเป็นแบบบาง deck ที่เล่นนะ แต่ deck เนี้ย ชอบจริงๆ คืออยากโยน Shifter main deck ไง นี่เขารีนี้มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ ไทม์ทีปนะ ถ้าใครเล่นในส่วนของทีละเมนต์ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับคู่นี้นะครับทีละเมนต์กับ เอ็กซ์ ซี จึง ตัวนี้ก็ไม่เคยรีเช่นกันครับ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะ บอกว่าถ้าใคร special ลงมาตรงช่องลิงก์ ไม่มั่นใจว่า special หรือ normal รวม normal ด้วยหรือเปล่า มาตรงช่องลิงก์มานะครับ move ทั้งหมดบนบอร์ดนะครับผม move ไปอื่นนะครับ สิบแรงสิบใบนี้ก็ค่อนข้างเก่งมาก่อนนะ ค่อนข้างมีราคาเลยนะครับสำหรับตัว ร้องรถหาฟิลนะครับผม ห้าซองแรกไม่มีฟอยล์เลยเหรอ นี่ครับสำหรับ deck น้องหุ่นยนต์นะครับห้าซองแรกไปเงาเงานะฮะ ไปอีกห้าซองครับจะมี ตัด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  ถามว่าไม่มีใครถามเลยเห็นไหมแต่อยากตอบ
ถามเองตอบเอง
<laughs> ถามเองช่วงถามเองตอบเองนะครับ ถามว่าถ้าเปิด ซอง หรือเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเปิดกล่องไหมเปิดกล่องกับซื้อแยกอันไหนดีกว่ากันนะครับ ตอบตามตรงนะครับ ถ้าต้องการที่จะ ลุ้นเนี่ย แล้วมีสิ่งที่ชอบในธีมน่ะในบล็อกอะมากกว่าสองธีม ถ้าชอบมากกว่าสองธีม เปิดบล็อกเถอะคุ้มกว่าแล้วก็หารกับเพื่อนนะครับ แต่ถ้ากรณีเรามีคนเดียวหัวเทียม หัวเดียวกระเทียมลี่ แนะนำให้ซื้อแยกนะจ๊ะ อย่าไปเปิดบล็อกนะ เพราะยังไงก็ต้องเปิดขั้นต่ำสามบล็อกอยู่แล้ว หรือหรือว่าคนต้องการที่จะลุ้นรวย เพราะมันจะมี คิว เอส อี ด้วยนะครับล็อตใหม่ล็อตใหม่ๆเนี่ย คิว เอส อี จะเริ่มมีมาตั้งแต่ประมาณสองบล็อกที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะเออบล็อกสองบล็อกที่แล้วนะครับก่อนหน้านั้นจะไม่มี คิว เอส อี ในบล็อก Deck Build Pack เลยนะครับผมแต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีให้นะครับธีมละใบเนาะอันนี้มีสามธีมก็คือต้องมีสามแบบนะครับผมขี่ตัวนี้น่ารักนะน่ารักมากๆเลยนะครับฟอยล์ใบแรกมาแล้วนะครับน้องโปเกมอนนะเออไม่ค่อยอยากได้อยากได้ฟอยล์แก๊งอื่นมากกว่า <laughs> เออมันมาเป็นน้องโปเกมอนได้ยังไงวะรอยแยกนี่ก็มาเยอะเหลือเกินนะครับผมนี่แยกไปประมาณนี้ครับ number ร้อยสามครับผมเมื่อก่อนก็ฮิตฮอตนะกันนะที่เอฟเฟกเพิ่มพลังอะไรเงี้ยแล้วถ้าพลังไม่ใช่ original ถอดไส้นะครับยิงได้นะจ๊ะเออเคลือบน้องโปเกมอนมาประมาณนี้นะครับประมาณนี้เมื่อกี้อะไรก็มารู้โอ้ลิงก็เหมือนจะเคยเห็นอยู่นะแวบๆนะครับเปิดมาสิบซองนะมีฟอยล์อยู่ใบเดียวอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อเมื่อกี้มันอาจจะมีแบบว่าตัดไปสี่ซองนะอันนี้เหลือหมดแล้วอ่ะบล็อกนึงเปิดไวมากนะครับก็เลยอธิบายความเป็นมาของบล็อกให้ดูก่อนนะระวังอย่าลืมตัดตัดหัวนะตัดหัวเจ๊งเลยนะครับผมมันจะมีกี่ฟอยล์วะเนี่ยห้าฟอยล์เหรอแล้วมันไปไหนหมดอ่ะ <laughs>
อาจจะอยู่ในห้าซองนี้หรือเปล่า
เออมี secret หรือเปล่าหรือมันมีโอกาสลุ้น secret ไหมนะครับตอบเลยว่ามีนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าเรามีทั้ง secret แล้วก็มีทั้ง คิว เอส อี ด้วยนะครับผมนี่เรามาดูกันต่อนะจ๊ะเออติดเครื่องมาแล้วนะครับกับดักใบแรกนะครับอลิสนะฮะ super rare เช่นกัน super rare สองใบนะฮะเป็นคนละธีมกันเลยชึบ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  Allure of Darkness นะครับสำหรับ deck นี้นี่เก่งมากๆสำหรับ Alice นะครับเพราะว่าเขาจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆโดยการที่ไป move zone แบบหงายหน้านะครับก็แล้วทุกตัวของเขาเนี่ยจะเป็นธาตุมืดด้วยนะก็สามารถใช้ได้ทั้ง Allure นะครับในการจั่วสองเนาะแล้วก็ move ของแก๊งเขาแล้วก็จ่าย life ทุกตัวจะเป็นมีเทคว่าจ่าย life ครับถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยจะจ่าย life point สามร้อยนะเพื่อจะสเปรย์กลับตัวใหญ่จำไม่ได้แฮว่าต้องจ่าย point life point เท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะสเปรย์กลับมาน่าจะเก้าร้อยนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็ถ้าโดน move ก็เก่งทุกตัวนะครับมีตัวนี้ด้วยนะครับตอนแรกคิดว่าจะหาอยู่เหมือนกันแต่ว่ารีมาให้ในบล็อกนี้แล้วถอดไส้นะครับยิงหลังหนึ่งไปนะครับผมอ่าฟอยอีกหนึ่งใบครับผมเป็นน้องอลิสนะครับดอดอเมาส์เหรอเออ super rare นะครับน้องอลิสฟอยมีสี่ใบเหรือนี่น้องอลิสอีกตัวครับผม Cashier Cat นะครับผมใบที่สามนะฮะ มีฟอยล์ทั้งหมดสี่หรอหนึ่งสองสาม สี่ อืมตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะครับผมสำหรับตัวนี้ ไม่เคยรีนะแล้วเป็นตัวที่เก่งมากครับ move ถ้าจะไม่ผิดนะ move สามท่าแล้วสเปรย์มานะครับแล้วก็ประกาศหนึ่งท่านะครับทำลาย monster ทุกตัวที่เป็นธาตุนั้นนะแล้วก็คู่ต่อสู้ไม่สามารถสเปรย์หรือ Active Effect มอนธาตุนั้นได้นะเอ้ยถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตัวมันไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การนะจ๊ะ ตึง ซูเปอร์อีกหนึ่งใบครับเป็นแก๊งน้องหุ่นยนต์นะครับ เออแต่มันก็สวยอยู่เหมือนกันนะ ฟอยล์ห้าใบนะครับผมน่าจะมีห้าใบนี่แหละ อ๋อมีหกใบนะครับส่วน ultra rare นะครับได้มาเป็น น้อง deck โปเกมอนนะครับผม บล็อกนี้ไม่มี secret rare นะเอ้ย หนึ่งกล่องครับมีหกฟอยล์นะฮะเออก็ลองคำนวณกันดูเด้อนะครับว่าจะคุ้มไหมนะครับผม หนึ่งกล่องหกซองหกใบนะฮะ ก็จะมีในส่วนของ ultra ห้าใบครับซุปแล้วก็เอ้ย ultra หนึ่งใบซูเปอร์ห้าใบนะครับแล้วก็ลุ้นว่า จะออก secret ไหมแต่ถ้าผมจะไม่ผิดนะถ้าออก secret มันจะเป็น สล็อตที่เพิ่มขึ้นมาให้นะครับแล้วก็มีส่วนในการลุ้นของ คิว เอส อี ด้วยนะครับผม หลักๆคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ ถามว่าคุ้มไหมบล็อกหนึ่งจริงๆถ้า rate ประมาณนี้เปิดหาเองก็ได้นะครับหารกับเพื่อนก็ได้หรือว่าซื้อแยกก็ได้นะก็ ก็คุ้มอยู่นะ rate ออกมาก็ไม่ได้แย่มากนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ ไปกันละอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ ไปละพูดซ้ำทำไมเนี่ย บ๊ายบาย แบบ